สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองมนการนะครับเกี่ยวกับมุมมองมนการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับ ท่ามกลางสถานการณ์สิ่งแวดล้อมภายนอกนะซึ่งถือว่าเป็นวิกฤตโดยเฉพาะเรื่องของสาธารณสุขนะครับและเรื่องของเศรษฐกิจการเงินในบ้านเรา ผมก็แนะนำว่าใช้โอกาสนี้นะครับในยามที่เรามองเห็นนะเหตุปัญหาต่างๆนะนอกร่างกายจิตใจเรานะครับมันทำให้เกิด นะสำหรับหลายท่านแล้วเนี่ยเป็นความเครียด เป็นความวิตกกังวล นะครับหรือบางท่านถึงเรียกว่าเกิดความทุกข์ขึ้นในใจเลยก็ได้นะเป็นความทุกข์ นะครับเป็นความทรมานที่เกิดขึ้นภายในจิตใจ ก็นับว่าเป็นโอกาสดี ในวิกฤตนะก็เป็นโอกาสนะครับที่เราจะได้มาฝึกฝนพัฒนาจิตใจเรา เป็นบททดสอบจิตใจเรานะดูว่าจิตใจเรานี่อ่อนแอหรือว่าเข้มแข็ง นะครับถ้ามันอ่อนแออ่อนแอที่ไหนอ่อนแอที่ความฟุ้งซ่านอ่อนแอที่ความหวาดกลัว อ่อนแอที่มองเห็นภัยหรืออะไร นะแล้วถ้ามันเข้มแข็งมันเข้มแข็งจากอะไร เข้มแข็งจาก ความนึกคิดของเราที่ประกอบด้วยอะไรทำไมถึงเข้มแข็งนะครับเข้มแข็งได้ถูกทางหรือเปล่านะ ก็นับเป็นโอกาสดีในวิกฤตนะครับที่เราจะกลับมาทบทวนนะความคิดเห็นของเรา นะครับวิธีการดำเนินชีวิตของเรานั่นเองนะ เพราะฉะนั้นวันนี้จะมาชวนคุยต่อจากคลิปก่อนๆนั้นนี้นะครับนะว่าการฝึกฝนพัฒนาจิตเนี่ยก็เหมือนกับการสร้างนะเพราะฉะนั้นศีล สมาธิ ปัญญามันไม่ได้เกิดขึ้นเองนะครับมันเกิดจากการสร้างการพัฒนาขึ้นนั่นเองนะเหมือนกับการสร้างบ้านนะครับ มันก็เริ่มต้นต้องมีฐานรากนะเพราะฉะนั้นฐานรากนี้ก็เปรียบเสมือนศีล นะเพราะฉะนั้นคนเราเนี่ยถ้าไม่มีฐานรากที่ดีก็คือศีลไม่ดีแล้วเนี่ยนะเมื่อมันจะไปก่อสร้างบ้านขึ้นมานะครับมันก็มักจะ เอียงกระเทเล่บ้างนะเสาไม่ตั้งตรงในแนวดิ่งบ้างนะทำให้คานเนี่ยมันเอียงบ้าง และในที่สุดก็เกิดปัญหาขึ้นนะเป็นรอยแตกรอยร้าวนะครับหรือว่านำไปสู่นะสิ่งที่เกิดความเสียหายขึ้นในอนาคตนะนั่นคือชีวิตมนุษย์เราเป็นแบบนี้นะครับจึงเปรียบเทียบว่าการสร้างบ้านเนี่ยนะครับก็เหมือนกับการนำศีล สมาธิ ปัญญานะครับที่มาฝึกฝนภายในจิตใจนั่นเองนะครับ ดังนั้นศีล สมาธิ ปัญญาที่ไม่ประสานสามัคคีกันเนี่ยนะก็เหมือนบ้านเรือนนะที่สร้างไม่สำเร็จนั่นเอง นะมันก็ไม่เกิดผล นะเราจ่ายเงินนะไปสร้างบ้านบ้านไม่สำเร็จไม่ได้ผลนะเราจะโทษอะไรดีนะโทษว่ารากฐานไม่ดีนะโทษว่าโครงสร้างบ้านไม่ดีหลังคาไม่ดีโทษอะไรกันแน่นะในเมื่อทั้ง3ส่วนนะคือรากฐาน โครงสร้างเสาและคานผนังนะหลังคาไม่ประสานกัน จิตใจมนุษย์เราก็เหมือนกันนะบางคนก็รักษาศีลนะแต่รักษาศีลแล้วไม่ไปต่อด้วยสมาธิไม่ไปต่อด้วยปัญญานะครับบางคนก็ถือศีลไปอย่างเดียวอย่างนี้ก็ไม่สมบูรณ์นั่นเองนะหรือบางคนที่ไม่ถือศีลนะก็คิดว่าตัวเองฉลาดนะคิดว่ามีปัญญานะแต่ก็ไม่เข้าใจว่าศีลเนี่ยรักษาไปทำไมบางคนก็มองว่าศีลเป็นสิ่งขัดขวางการทำการงานการสร้างรายได้การสร้างความร่ำรวยด้วยซ้ำไปนะเพราะฉะนั้นถ้าไม่เข้าใจว่าศีลคือรากฐานนะของการพัฒนาจิตแล้วเนี่ยบางคนก็มองข้ามปล่อยปละละเลยศีลบกพร่องศีลด่างพร้อยนะเวลาดำเนินชีวิตต่อไปนะใช้สมาธิไปในการทำการงานนะทำสิ่งต่างๆหลายก็กลายเป็นมิจฉาสมาธิก็มี นะหรือว่าใช้ปัญญาไปในการคิด นะประกอบการงานก็กลายเป็น มิจฉา ทิฏฐิไปก็มีความเห็นผิดนะไม่ใช่ปัญญาที่แท้จริงก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นศีลสมาธิปัญญาเนี่ยนะจึงจะต้องทำงานประสานสามัคคีกันนะครับนะใครที่ศีลสมาธิปัญญาไม่ประสานสามัคคีกันเนี่ยก็เหมือนบ้านเรือนที่สร้างไม่สำเร็จนั่นเองมันก็ไม่สามารถให้ประโยชน์ได้ นะมันการฝึกฝนอบรมพัฒนาจิตใจเนี่ยนะจึงต้องเข้าใจนะครับในความสำคัญของแต่ละส่วน ศีลนี่เหมือนเสมือนรากฐานนะรากฐานที่ จะต้องถูกต้องตั้งแต่แรกก่อนนะรากฐานที่ได้ระดับ นะการตั้งเสาตั้งคานนะก็จะตรงขึ้นมานะก็จะเป็นความมั่นคงนะถาวรต่อไปนั่นเอง มันสำหรับใครที่ฝึกฝนพัฒนาจิตเริ่มแรกเนี่ยจึงต้องสมาทานศีลห้านะครับ นะให้เคร่งครัด คือหมายความว่าเราจะ ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าศีลห้าคืออะไร แล้วเราต้องอย่าไปละเมิดนะหรือว่าอย่าไปข้ามปีนเกลียวกับศีลห้า นะครับโดยเฉพาะชาวบ้านฆราวาสเนี่ยศีลห้าก็เพียงพอนะครับแต่เกิดว่าเป็นชาวบ้านฆราวาสที่มีกิจกรรมน้อยหน่อยอาจจะเป็นผู้ที่เกษียณแล้วนะเป็นผู้สูงวัยแล้วอาจจะรักษาศีล8นะอยู่บ้านก็ได้นะครับหรือบางท่านเนี่ยไปรักษาศีล8อยู่ที่วัดก็ได้นะฮะแต่ช่วงนี้นี่เขาห้ามรวมกลุ่มกันนะเพราะฉะนั้น วัดวารามนี่ก็จะไปยากลำบากสักนิดนึงสถานปฏิบัติธรรมนะครับก็อยู่ที่บ้านนะครับก็สมาทานศีล5ศีล8เนี่ยเป็นฐาน เมื่อฐานดีแล้วก็ ฝึกสมาธินะสมาธิก็คือเหมือนกับเราสร้างเสาสร้างคานแล้วก็ก่ออิฐขึ้นมานั่นเองนะเป็นผนังบ้าน เรานึกถึงบ้านเรือนนะครับเมื่อมีฐานคือศีลนะที่ดีเป็นฐานที่แข็งแรงนะครับเป็นฐานที่มั่นคงตั้งมั่นแล้วศีลเราสะอาดบริสุทธิ์นะครับศีลเราไม่บกพร่องไม่ด่างไม่พร้อยแล้ว นะเราก็เริ่มฝึกสมาธิสมาธิก็คือการสร้างโครงสร้างให้แข็งแรงขึ้นมาเพื่อกัน นะครับสิ่งที่เข้ามากระทบจิตนะจิตที่ตั้งมั่นนั่นเองก็เหมือนบ้านเรือนที่มีเสาขึ้นมามีคานขึ้นมามีผนังขึ้นมานะปิดโดยรอบสามารถทนลมทนฝนทนพายุได้ นะครับทนร้อนได้นึกภาพไหมฮะทนแดดได้เนี่ยคือประโยชน์ของเสาคานแล้วก็ผนัง นะเมื่อเสาคานผนังคือสมาธิตั้งมั่นแล้ว ตั้งมั่นอยู่บนฐานของศีลนะครับที่ตั้งมั่นแล้วเนี่ยตัวบ้านก็แข็งแรงแต่ว่าด้านบนคือถ้ามีฝนตกนะครับหรือมีอะไรก็แล้วแต่เป็นพายุเข้ามามันยังรั่วอยู่คือหลังคามันเองรั่วอยู่ นะเพราะฉะนั้นส่วนนั้นก็คือส่วนของการเจริญสติภาวนาหรือในส่วนของปัญญานั่นเอง คือเมื่อมีฐานคือศีลที่สะอาดบริสุทธิ์นะมี ส่วนที่หนุนนะต่อจากศีลขึ้นมาก็คือสมาธิก็เป็นเสมือนว่า เสา คานแล้วก็ผนังนะอิฐนะก่อเรียบร้อยละ ก็ขึ้นมาถึงหลังคาส่วนหลังคานี่ก็ส่วนปัญญานะปัญญานี้ก็จะเป็นผู้สอดส่องเห็นนะครับว่าอะไรเกิดปรากฏขึ้นในจิต อะไรกระทบเข้ามาในจิตนะอะไรกระทบเข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนะซึ่งเป็นทางออกของจิตที่ไปรับรู้โลก แล้วจิตมีปฏิกิริยามีอะไรเกิดขึ้นในจิต เป็นความรู้สึกยังไงสุขทุกข์เฉยๆนะเป็นความรู้สึกอย่างไรนะมันเกิดเป็นความเย็นความร้อนนะมันเป็นกุศลเป็นอกุศลมันเป็นบาปเป็นบุญเนี่ยคือปัญญาไปสามารถรู้เห็นและแยกแยะออกมาได้ เพราะฉะนั้นปัญญาก็จะอบรมจิตนะให้มันรู้ว่ากุศลเกิดแล้วก็ดับอกุศลเกิดแล้วก็ดับ นะทั้งกุศลทั้งอกุศลหรือแม้แต่ธรรมที่เป็นกลางๆนะเรียกว่าอุเบกขาอย่างเงี้ยเกิดแล้วก็ดับ คือทุกอย่างเกิดแล้วก็ดับทั้งสิ้นนะไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นรูปธรรม นะหรือว่านามธรรมนะสิ่งสมมุติทั้งหลายเกิดแล้วก็ดับทั้งสิ้น นี่ก็คือเป็นการพัฒนาปัญญาที่ต่อยอดขึ้นไปนะครับจากสมาธินะก็เหมือนหลังคาแหละครับที่ต่อยอดขึ้นไปจากเสาคานแล้วก็ผนัง นั้นเมื่อหลังคาเสร็จเนี่ยก็แปลว่าปัญญาไปเห็น ไปเห็นว่ารูปและนามเกิดดับทั้งสิ้นนะไปเห็นรูปและนามเป็นไตรลักษณ์มีความไม่เที่ยงมีความเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดาเกิดขึ้นและดับไป เพราะฉะนั้นเมื่อองค์ประกอบศีลสมาธิปัญญาบริบูรณ์ก็สำเร็จมรรคผลนะก็เรียกว่าประสานสามัคคีกัน บางทีเขาเรียกว่าเกิด มรรคสมังคีก็คือเกิดการประสานสำเร็จนะครับของ3ส่วนคือศีลสมาธิปัญญา ศีลหนุนสมาธิสมาธิหนุนปัญญาปัญญาก็มาหนุนศีลแล้วก็สมาธิอีกนะประสานกันเหมือนโครงสร้างบ้านนะครับมีฐานมีเสามีคานมีผนังมีหลังคาประสานกันบ้านก็แข็งแรง คราวนี้บ้านที่แข็งแรงเนี่ยผู้อยู่อาศัยคือจิตที่อยู่ในโครงสร้างนี้ก็สบายเพราะว่ามีทุกอย่างเนี่ยสกัดกั้นกิเลสนะครับนะไม่สามารถเข้ามาได้นะหรือว่าถ้ายังมีกิเลสนะครับอย่างกลางนะกิเลสอย่างละเอียดยังพอเข้ามาได้เนี่ยมันก็ไม่ทำลายนะผู้ที่อยู่ในบ้านเนี่ยนะครับให้ทุกข์เดือดร้อนมากเกินไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นนี่คือลักษณะนะครับที่เหมือนกับการสร้างบ้านนะครับว่าศีลสมาธิปัญญาที่ประสานสามัคคีกันก็เหมือนบ้านเรือนที่สร้างจากรากฐานที่แข็งแรงมีเสาคานผนังที่แข็งแรงแล้วก็มีหลังคาที่แข็งแรงสามารถปกป้องลมแดดฝนร้อนพายุต่างๆได้นะมันผู้อยู่อาศัยในบ้านเรือนก็จะประสบนะความเป็นปกติสุขนะครับก็จะอยู่เย็นเป็นสุขนั่นเองนี่คืออำนาจของ ศีลสมาธิปัญญานะครับแต่ถ้าเกิดบ้านที่สร้างไม่เสร็จแล้วครับนะเช่นรากฐานที่สร้างไม่ดีนะสร้างไปแล้วแตกร้าวนะครับหรือว่าผนังนะที่สร้างไปนะครับไม่เสร็จนะครับหลังคาที่ไม่เสร็จ เขาเรียกว่าต่างฝ่ายต่างอยู่ แต่ว่าอยู่แล้วไม่ประสานกันนะมันก็เหมือนบ้านที่สร้างไม่เสร็จบ้านที่สร้างไม่เสร็จนะบ้านที่มีแตกมีร้าวจากรากฐานที่ไม่ดีศีลที่ไม่ดี คนอยู่ก็ไม่สงบสุขนะอยู่ไปวันไหนพังวันไหนล้มนะครับบ้านที่ไม่มีเสาคานไม่มีผนังที่ดี นะครับนะมีอะไรมากระทบนะมันก็ เกิดการสั่นไหวนะหรือคนที่อยู่ในบ้านนะก็ไม่สามารถมีความสุขได้หรือบ้านที่ไม่มีหลังคาถูกไหมฮะฝนตก นะลูกเห็บตกนะมีสิ่งอะไรก็แล้วแต่ก็ไม่สามารถปกป้องคนในบ้านเรือนนั้นได้นะครับเพราะฉะนั้นจิตใจเนี่ยถึงบอกว่าจะต้องน้อมเอาศีลสมาธิปัญญาเข้ามาภายในจิตใจ นะครับอันผู้ใดที่น้อมนำศีลสมาธิปัญญาเข้ามาในจิตใจนะครับที่เรียกว่า ประกอบกันนะสมานสามัคคีกันทั้ง3ส่วน ศีลหนุนสมาธิสมาธิหนุนปัญญาปัญญาหนุนศีลหนุนสมาธิ นะต่างฝ่ายก็เรียกว่าต่างทำหน้าที่นะของธรรมะในแต่ละส่วนศีลสมาธิปัญญา นะครับสามัคคีกันนะก็เหมือนบ้านเรือนที่สร้างเสร็จสมบูรณ์ ก็สามารถปกป้องจิตนะครับของผู้นั้นนะครับให้อยู่เย็นเป็นสุขมีความเป็นทั้งปกติสุข มีทั้งความสันติสุขนะครับ แล้วก็มีทั้งวิมุตติสุขนั่นเอง นะครับ ก็ถ้ายิ่งสร้างต่อไปเรื่อยๆก็อยู่บนทางที่เรียกว่ามรรคผลนิพพาน ก็ขยับสูงขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็นขั้นๆไปนะนับตั้งแต่โสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผล สกิทาคามิมรรคสกิทาคามิผล อนาคามิมรรคอนาคามิผล แล้วก็อรหัตตมรรคอรหัตตผลนั่นเองนะครับ จึงมาเล่าสู่กันฟังนะครับท่ามกลางวิกฤตใช้ให้เป็นโอกาสในการพัฒนาจิตตนเองแล้วกันนะครับ ใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับ สนใจสามารถมาติดตามนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ